สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ในยุคนี้เป็นยุคที่เขาเรียกว่า ข้อมูลข่าวสารมันเยอะนะ ผมว่าเดี๋ยวนี้ความรู้มันหากันไม่ยาก ก็ฝากเตือนน้องๆหนูๆและทุกๆคนว่า เราอย่า เราอย่ารับฟังเรื่องอะไรง่ายๆนะอย่าเชื่อเรื่องอะไรง่ายๆที่เราเห็นนะ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงก็ได้นะ แล้วแล้วก็เราเราอย่าคิดว่า คนที่ พวก ก็เรียกว่าพวกสารบัญยาวๆแต่งชุด แบบแบบก็เรียกว่าชุดโต๊ะอะไรเงี้ย จะเป็นคนที่เข้าใจศาสนาจริงๆ ก็อาจจะไม่จริงเสมอไปนะนะครับ ก็ฝากเตือนน้องๆด้วยนะครับบางทีบางทีเราจะตามเรื่องอะไรเราก็ ก็ หาหาข้อมูลบ้างนะบางทีนะ บางทีเราอาจจะตกเป็นก็เรียกว่า ตกเป็นเหยื่อธุรกิจ ทางด้านศาสนาก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวนี้มันมีการหากินทางด้านศาสนาเยอะนะ ยกตัวอย่างเช่นการก็เรียกว่า กรณีการตายอย่างเงี้ยมีการ ทำกิจกรรมเยอะแยะนะหลังจากการตายกันนะ มันจะเป็นการ จัดเลี้ยงอาหารกัน บางทีก็เป็นทุกวันละเป็นอาทิตย์ก็มี หรือไม่ก็จ้างจะมีการจ้าง เฝ้ากุโบอะไรกันนี่นะจริงที่จริงมันก็ มันไม่ได้มีหรอกครับในอิสลามนะครับแต่ว่าสิ่งที่ปฏิบัติกันมันเป็น มันเป็นพิธีที่มันก็เรียกว่า ถูกดัดแปลงแล้วก็ทำให้เป็นอาชีพขึ้นมา ฝากเตือนด้วยนะครับบางทีผมบอกว่าแนะนำว่าความรู้นี่ บางทีเราหาได้ในโลกอินเทอร์เน็ต เราอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าสิ่งที่เขาทำมา เราเห็นแล้วมันจะถูกนะ ตรวจสอบก่อนครับนะ บางทีสิ่งที่ทำไปอาจจะ อาจจะต้องเสียเงินไปเปล่าๆแล้วก็ สิ้นเปลืองนะครับโอเคครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เอาเลยเหรอ?